โพลส่วนใหญ่ที่เราทำก็คือเป็นโพลที่เราเห็นนะคะนิด้า
ค่ะ นิดาโพลสวนดุสิตโพล
อ่าเราก็จะคือเขาก็จะไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนตามหลักของสถิติเนี่ยประมาณสัก
ทั่วไปกระจาย ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ตัวอย่าง สองพัน ตัวอย่างเอามาสำรวจกันแต่ว่านี่เป็นโพลที่สำรวจโดยกรุงเทพธุรกิจมีการส่งอีเมลไปทางเครือข่ายต่างๆนะคะโดยเฉพาะภาคธุรกิจ
ใช่ ค่ะ
ซี อี โอ ต่างๆเนี่ยเขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้าง
อืม
สิ่งที่ทางกรุงเทพธุรกิจถามก็ถามหลายคำถามนะใครจะเป็นนายกนโยบายไหนจำเป็นนโยบายไหนเร่งด่วนนโยบายไหนไม่เข้าท่าเนี่ยอันนี้ที่ฉันพูดเองนะ
ค่ะ
<laughs> คือเขาบอกว่ามันมันดูไม่ make sense น่ะนโยบายไม่เข้าท่าก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะอืม
ทีนี้พอถามแล้วเนี่ยสองร้อยคนสำรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะ
สดๆร้อน
ได้แบบนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอีกอีกโพลที่ที่
ๆอา
ที่ดิฉันคิดว่าก็ก็บ่งบอกได้ถึงคนตอบอะ
น่าสนใจนะคุณวิลาสินี
คนที่บอกว่าเหมาะกับการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยทางด้าน ซี อี โอ หรือภาคธุรกิจเขาตอบคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
อืมเพราะว่าเห็นวิสัยทัศน์ตั้งแต่นั่งเป็นฝ่ายตอนบริหารธุรกิจเอกชนแล้วแหละ
คือภาคธุรกิจเขาอาจจะมองอ่าคนนี้เป็นเป็นไงหาเงินเป็น
อาทำได้หรือเปล่า
ทำ แต่ว่าก็คือมองว่าคุณเศรษฐาทวีสินเหมาะกับการเป็นนายกรัฐมนตรี
เลือกมา
ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ไม่น้อยนะคะเพราะว่าทิ้งห่างคุณพิธาอยู่พอสมควรคุณพิธาอยู่ที่ สิบสองจุด
สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นะเป็นลำดับสองก็เป็นความเป็นนักธุรกิจมาก่อนเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เด่นชัดอะไรมากขนาดเท่ากับความสำเร็จของคุณเศรษฐาในอดีต
ค่ะ
ลำดับสามก็น่าสนใจค่ะ สิบสี่จุดหนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สังเกตไหมว่าหลายโพลเนี่ยก็จะอยู่เนี่ยอยู่ลำดับสาม
ประมาณนี้
กลางๆแต่ว่าจะไม่ได้ขึ้นเป็นลำดับสองลำดับหนึ่งนะ
อืม
อ่าแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือลำดับสี่คือคุณแพทองธารชินวัตรนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อาจจะยังแบบอ่ารุ่นใหม่ยังบลัด
อยู่หลังพลเอกประยุทธ์
ฮะ
<laughs> อยู่หลังพลเอกประยุทธ์ <laughs> ก็เทคะแนนไปให้คุณเศรษฐาแล้วเพราะอยู่พรรคเดียวกัน
อ่าแต่ว่าก็มองลักษณะว่าสองคนเป็นแคนดิเดตนี่แต่ว่าอาจ่จะให้เครดิตของคุณคุณอุ๊งอิ๊งน้อยหน่อยเพราะว่ายังเด็ก
ใช ค่ะ อืมเป็นได้
อ่าก็เลยสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายคือคุณกรณ์นะคะอยู่ที่
คุณกรณ์
เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
คำถามเรื่องของใครเป็นนายกผ่านไปแล้วมาดูเรื่องของนโยบายบ้างอ่า
อันนี้น่าสนใจมากเลย
นโยบายที่รัฐบาลใหม่ต้องทำ
ต้องทำนะขีดเส้นใต้
ในความคิดเห็นของ ซี อี โอ ค่ะ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกเลยแก้ปัญหาเศรษฐกิจก่อนค่ะรองลงมา สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับปรุงกฎหมายเศรษฐกิจค่ะให้มีความทันสมัย
อันนี้เป็นอุปสรรคเป็นอุปสรรคมากเลยเป็นอุปสรรคของทางภาคเอกชนอืม
ใช่ ภาคธุรกิจ โดยเฉพาะที่จะเริ่มต้นมันทับซ้อนกันเยอะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่แก้ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำค่ะนี่เขาก็เล็งเห็นตรงนี้ด้วยนะ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะดึงเงินลงทุนต่างประเทศเข้ามาหน่อยแล้ว สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่หรือว่าท่าเรือน้ำลึกต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าควรสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ Sustainability ยกระดับรายได้เกษตรกร Hub Wellness ก็ต้องทำรับมือด้านภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ผลักดัน Soft Power ด้วยทั้งหมดนี้
ค่ะได้เป็นนโยบายที่ต้องทำแต่ว่าขณะเดียวกันก็ได้มีการถามคำถามอ้าวแล้วนโยบายเร่งด่วนล่ะ
อืม
นโยบายภาพใหญ่ๆไปละเร่งด่วนที่มันต้องรีบแก้รีบทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
นโยบายที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วนเลยลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ยตอบถึง หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อันดับถัดมาคือหนี้สินครัวเรือนหนี้เสีย
ค่ะ
ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนการดึงเงินลงทุนจากต่างประเทศนี่ก็สำคัญเขาว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนของภาคเอกชนในประเทศที่จะต้องผลักดันลงทุนให้มากขึ้นถึง สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ การลงทุนจากทั้งต่างประเทศและในประเทศภาคเอกชนให้ความสำคัญเท่าๆกันนะคะนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งค่ะเป็นนโยบายเชิงสังคมที่ต้องทำมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ โอ้ ที่อยากให้แก้ ปัญหายาเสพติดก่อนเลยค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ควรจะแก้ไขนะคะลำดับสอง หกสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืออาชญากรรมออนไลน์พนันออนไลน์ค่ะฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม อยู่ที่ลำดับสามค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่ทาง
อืม
ซี อี โอ เขาบอกมาปัญหาค่าครองชีพคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่บอกว่าจะต้องเร่งทำนะคะเกี่ยวกับนโยบายสังคมแล้วก็เออแก๊งมาเฟียข้ามชาติเนี่ยเขาก็มองว่า สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
อ่า
นะเมื่อกี้มีข้อสังเกตอยู่
นโยบายที่ไม่เห็นด้วยดิฉันใช้คำพูดว่า นโยบายที่ไม่เข้าท่าใช่ไหม
เออ
ไม่เห็นด้วยอ่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยละกันบอกทำ
ไม่เห็นด้วยที่จะทำ เช่น
ทำเวลานี้มันอาจจะยังไม่เหมาะเออแต่มันอาจจะไปเหมาะในอนาคตข้างหน้า
อืม เออหรือเปล่า
ก็ได้แต่ว่าตอนนี้
อย่าเพิ่ง
มันยังไม่ได้
อะไรล่ะยกเลิกแบล็คลิสต์เครดิตบูโรค่ะก็จะเห็นหลายบางพรรคนะมีตรงนี้บอกอย่าเพิ่ง
อืม
ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยอย่าเพิ่ง
ค่ะ
ลำดับสองค่าแรงขั้นต่ำค่ะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องพักชำระหนี้ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
เออ
นี่คือไม่ค่อยเห็นด้วย
แต่ว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยคือเราเข้าใจในแง่ของภาคธุรกิจนะคือทำนโยบายมันก็ทำลำบากในภาคธุรกิจมองว่าทั้งหมดนี่คือต้นทุน
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่าคือถ้าหากภาคธุรกิจมีรายได้จากการค้าขายการทำธุรกิจที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเขาพร้อมจะจ่ายคือมันต้องไปทั้งทั้งระบบไปทั้งกระบวน
เขาพร้อมจ่าย จริงใช่ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดเนี่ยคือ ค่าครองชีพของประเทศไทยมันสูงขึ้น
มันสูง
แล้วรายได้ของเราเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้เป็นปัญหาอ่ะทีนี้มาดูอนาคตประเทศไทยหลังการเลือกตั้งในเรื่องแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะเขาเทไปที่พรรคเพื่อไทยลำดับแรกเลย
นะคะ
สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นรวมไทยสร้างชาติ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต่างกันค่อนข้างมากนะคะ
นี่ก็แสดงว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีโอกาสนะ ก็มีโอกาสนะเพราะเป็นอันดับสองเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในการถามคำถามของทางกรุงเทพธุรกิจเนี่ยคือเขาถามหลายหลาย
ก็เป็นพรรคลำดับสอง หลายพรรคมากเลย
หลากหลายพรรคมากเลยพรรคใหญ่ๆสิบกว่าพรรคนะคะ
ค่ะ นี่คือ top ไฟว์
top five เออรวมไทยสร้างชาติมาเป็นที่
อืม
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันเซอร์ไพรส์นะค่อนข้างเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม พรรคก้าวไกลค่ะอยู่ลำดับสามนะคะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถัดไปถึงจะเป็นพลังประชารัฐ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภูมิใจไทย สี่ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท็อป ห้าแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ซึ่งดูในนี้แล้วเนี่ยก็จะพอได้เห็นแล้วว่าใครพอจะจับกับใครได้บ้าง
อืมเอาเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมไปพูดถึงนโยบาย ซี อี โอ เขาไม่เห็นด้วยเรื่องของนโยบายกัญชาเสรีนะ
อ่า
เออเขาเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าในข่าวจากทางกรุงเทพธุรกิจพอไปสำรวจมาเนี่ยมีนโยบายที่บอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็ควรที่จะต้องแบบว่ามีการยกเลิกต่างๆเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือนโยบายกัญชาเสรี
อืม
เนี่ยเขายังมองว่าเป็นอุปสรรคนะคะไม่มีใครต่อต้านกัญชานะแต่กัญชา
อืม ใช้ในการแพทย์คือการแพทย์ไง
ถูกแต่กัญชาเสรีเนี่ยเป็นปัญหามากในช่วงนี้
มันควบคุมได้ยาก